สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรเจอกับพี่ช่างอีกแล้ว ตอนนี้ก็เวลาผ่านไปนะครับตอนนี้ก็ ตึ๊บ เนาะมองเห็นไหม สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ เห็นไหมครับ ขุดสระ น้ำ เออเขาเรียกอะไร <laughs> รั่วไปนะครับทำให้ขุดลำบากไป เนี่ยน้ำรั่วจากสระนี้ไป เลยทำให้น้ำลดไปหน่อย นะครับมาดูแผงครับ ปั๊มน้ำนะครับเป็นไงบ้างนี่ครับ ไหลแบบนี้ตั้งแต่ น่าจะเก้าโมงกว่าแล้วนะ ถือว่าไหลแรงมากนะครับ โอ้น้ำเหลือเฟือจริงๆไม่ต้องไม่จำเป็นต้องใช้ เอ่อ ปั๊มน้ำที่วัตต์สูงก็ได้นะครับเนี่ย ประมาณนี้เลย เนี่ยโอเคขอให้มันไหลหลายชั่วโมงครับน้ำก็จะได้เยอะเอง แค่สามแผ่น สามแผ่นไม่ใช่สามร้อยห้าสิบนะครับสามแผ่นนี่สี่ร้อยสิบวัตต์ครับ นี่เลย กับเวลาสิบเอ็ดโมง น้ำนี่น่าจะได้ หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งพันลิตรนะครับ ต่อชั่วโมง เนี่ยระดับเนี้ยเมื่อ น่าจะหมื่นหนึ่งพันลิตรครับ ไม่ต้องเอาน้ำพุ่งนะครับพี่น้อง บางคนคิดว่าน้ำพุ่งไกลจะดีนะครับไม่ ไม่ใช่ดีบีบรูให้เล็กเพื่อให้น้ำพุ่งเนี่ยไม่ดีนะครับเนี่ยน้ำต้องลงมาเยอะๆไม่ต้องพุ่งครับแต่ว่าจริงๆมันลงมาเยอะมากนะครับ แต่จะทำให้พุ่งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นเนี่ยบีบรูให้พุ่งเพื่อให้น้ำน้อยลง นะไม่ดีนะครับ น้ำน้ำต้องให้มันอิสระนะครับ เอาละ โอ้สวยงามมากนะครับเหมาะ เพอร์เฟกต์มาก สำหรับชุดนี้นะครับ เนื่องจากองศาของของแผงก็ได้ด้วยนะครับแล้วการตั้งไปทาง เอ่อเอียงไปทางทิศใต้นะครับ ทิศใต้เป๊ะครับ วัดด้วยเข็มทิศเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ทุกอย่างครบองค์ประกอบครบ ครบครบไปหมดนะครับเนี่ยสิบห้าองศาคือขนาดนี้นะครับ พี่น้องอย่าวางอย่าวางให้มันตรงขนานกับพื้นโลกมากนะครับเนี่ยสิบห้าองศาคือประมาณนี้นะครับ เอียงประมาณนี้นะฮะ เนี่ยให้ดูตัวอย่างไว้เลยอันนี้วัดวัดคำนวณแบบ มิลเดียวก็ไม่ให้ผิดนะครับ เนี่ย แผงสิบห้าองศาจะเป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆแดดแดดฤดูนี้จริงๆมันมากกว่าสิบห้าองศานะอ่าแต่ว่าโดยภาพรวมของของประเทศไทย เอ่อ ฤดูร้อนฤดูหนาวจะไม่เหมือนกันนะครับจะจะในแต่ละเดือนจะเอียงไม่เหมือนกัน เนี่ยแดดเนี่ยเอียงเกินเกินสิบห้าแน่นอนนะครับ เนี่ย เผลอๆถึงยี่สิบองศาในในช่วงเดือนเดือนนี้คือเดือนธันวานะครับ ธันวามันจะเอียงมากหน่อยช่วงฤดูหนาว มันจะเอียงมากแต่ถ้าช่วงฤดูร้อนมันก็ขยับขยับเข้ามา ตรงหัวเรามากขึ้นนะครับเนี่ยให้ดูแดด มันจะเอียงไปทางโน้นนะครับเนี่ย มันค่อนข้างเอียงไปทางทิศใต้เยอะเยอะนะครับ ดูจาก เอ่อ ดูจากเงาก็ได้ครับเห็นไหมมันจะเอียง เอียงเกินสิบห้านะครับ แต่ว่าแผงก็ มาตรฐานก็คือควรจะอยู่ที่สิบห้าองศานะครับเอียงสิบห้าองศา นะถึงถึงจะได้ ถึงจะได้กำลังกำลังวัตต์ที่ที่ที่สูงนะครับที่เหมาะสม คือแผงมันต้องการ แดดที่ ที่ดีนะครับถึงจะผลิตไฟที่ดีได้ให้เรานะครับถ้าเราตั้งแผงไม่องศาไม่ได้นะครับ ปริมาณการให้พลังงานก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับ ซื้อแผงมาแพงๆครับแต่ตั้งองศาผิดเนี่ยทำให้ปริมาณ ทำให้ปริมาณของของของพลังงานนะครับน้อยครับเนื่องจากเราตั้งผิดแค่นั้นเองครับทั้งที่แผงก็วัตต์เยอะ ซื้อมาก็แพงนะครับนั้นทุกอย่างต้อง ต้องพอดีกันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวตัวแผงเองครับเลือกแผงที่เหมาะกับปั๊มครับ แล้วก็ เลือกวัตต์ของแผงให้เหมาะกับปั๊มอ่านะครับแล้วก็เลือก ทำองศานะครับให้เหมาะกับแสงแสงแดดนะครับ เลือกเอียงทิศทางนะครับให้ไปทางทิศใต้นะครับให้ให้เหมาะสมถูกต้องนะครับถ้าทุกอย่างครบถ้วนถูกต้องนะครับถ้าทุกอย่างครบถ้วนถูกต้อง ทุกอย่างก็จะ perfect ไปหมดนะครับดีไปหมดนะครับได้น้ำดีได้น้ำได้น้ำดีได้น้ำนานนะครับ นี้ คือเราก็จะได้น้ำที่ที่เยอะนะครับต่อวันนะครับถ้าเราไปทำอะไรที่ เอ่อไม่ไม่ถูกนะครับผิด อ่าอันนั้นผิดบ้างอันนี้ผิดเล็กน้อยเล็กๆน้อยๆนะครับ การได้น้ำของเราก็จะอาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ นั้น นั้นพี่น้องอยากได้น้ำใช่ไหมครับก็ต้อง วางแผนให้ดีนะครับตั้งมุมให้ดีให้ถูกต้อง แล้วพี่น้องเกษตรกรจะได้น้ำที่ ที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราลงทุนซื้ออุปกรณ์มาแพงนะครับต้องให้ได้น้ำที่เต็มประสิทธิภาพนะมันถึงจะถูกต้องนะครับ เนี่ยตามนี้เลยเนี่ย พี่ช่างพยายามเอ่อ หาวิธีตัวที่ถูกต้องที่แท้จริงนะครับ เนี่ยพี่ช่างบอกเลยว่าใครลดท่อนะครับล่อท่อท่อของน้ำที่ออกมานะครับ ถ้าหากว่าลดนะครับ คือสเปค ปั๊มที่เขาผลิตมาเขาให้สอง สองนิ้วนะครับ แล้วพี่น้องเกษตรกรเป็นลดมันนะครับ อันนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ผมพี่ช่างบอกเลย มันเกี่ยวกับการเสียดทานนะครับ ในในในท่อนะครับทำให้น้ำได้น้อยลงครับ แต่อาจจะดูรู้สึกว่า พุ่งแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าจริงๆน้ำจะได้น้อยลงน้อยน้อยกว่าเดิมนะครับ มันเกี่ยวกับแรงเสียดทานภายในท่อนะครับ ก็ให้พี่น้อง เอ่อ เอาไปคิดดูให้ดีนะครับ ถ้าใครจะลดท่อ หรือถ้าใครที่จ้างช่างมาและช่างบอกว่าต้องควรลดท่อเนี่ยก็ก็พี่น้องเกษตรกรก็สามารถ เอ่อแย้งช่างได้นะครับ ว่าเฮ้ยผมไม่ขอลดได้ไหมนะครับ ขอให้ท่อเดิมของมันเลยนะครับ อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เรื่องความรู้เนี่ยเดี๋ยวพี่ช่างจะค่อยๆนำเสนอให้พี่น้องพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ได้ได้เรียนรู้กับพี่ช่างไป พร้อมๆกันนะครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ พี่ช่างก็ไม่ได้ว่าเก่งอะไรมากมายแต่ว่าก็ ไปหาข้อมูลมาพอสมควรนะครับ พยายามให้ให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ถ้าเราจะใช้อะไร ให้มันสมบูรณ์ที่สุดนะครับ นะสังเกตดูว่าแม้แต่ตัวเหล็กเหล็กเหล็กของของโครงโครงของของโครงเหล็กของแผงนะครับพี่ช่างก็พยายามจะเอาที่มันขนาดนะครับรองรับแผงได้พอดีนะครับไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับ เหล็กบาง บางท่าน ใช้เหล็กที่ใหญ่เกินไปนะครับ มันก็จะเป็นการ สิ้นเปลืองเหล็กโดยโดยปริยายนะครับ ก็เลย ประมาณนี้นะครับ ใช้เหล็กอันนี้พี่ช่างก็ คำนวณมาว่ามันรับน้ำหนักได้นะครับ โดยให้น้องที่เป็นวิศวกรโยธานะครับ ช่วยดู ว่าได้เออเหล็กประมาณนี้ได้อยู่นะครับ ก็ให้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 มันประหยัดให้มันคุ้มค่าที่สุดนะครับ แต่ละอย่างนะครับ ท่อที่ใช้ก็ควรจะเป็น ต่ำๆก็คือ แปดจุดห้า นะครับ ชั้น แปดจุดห้า นะ พี่น้อง เอ่อ ชั้น แปดจุดห้า อาจจะดูว่าเอ่อแพงแพงนิดหน่อยแต่ว่าควรจะใช้เนี่ยอย่างต่ำนะครับ ถ้าหย่อนลึกมากๆเนี่ยก็ต้องใช้ สิบสาม นะครับ สิบสามจุดเอ่อ สิบสาม ชั้น สิบสาม นะครับ ก็ควรจะเลือกยี่ห้อที่ ที่ มีคุณภาพในท้องตลาดด้วยก็ดีนะครับ เนี่ยจะได้น้ำประมาณนี้เลยนี่ไหลทั้งวัน ไหลทั้งวัน ไหลโอเคมากครับ เนี่ยน้ำเต็มสระ เนี่ยใครอันนี้ก็ พี่ช่างจะขยายสระนะขยายสระ โอเค ก็จะเลี้ยงปลา พยายามคุมงบนะครับ ดูแดดสิบเอ็ดโมง ก็ โอ้โห ชั่วโมงละหมื่นกว่าลิตรหมื่นหนึ่งพันลิตร เอ่อปั๊มปั๊มสเปคของปั๊มนะครับ สิบสามจุดห้า นะครับ แต่นะครับ พี่น้องเกษตรกรอาจจะเข้าใจผิดนะอุ้ยสเปค สิบสามจุดห้า มันต้องได้ สิบสามจุดห้า จริงๆไม่ใช่นะครับ มันต้องดูที่ระดับน้ำที่ ระดับน้ำเราที่ลงไปนะครับ ว่าเราวัดระดับน้ำจากจากบ่อบาดาลเราเนี่ยจาก ปากบ่อเนี่ยลงไปเนี่ยกี่เมตรนะครับ ตัวนี้วัดประมาณสิบเมตรนะครับ สิบเมตรไปดูที่สเปคปั๊มมันสิบเมตรมันจะได้สิบเอ็ดคิวนะครับ ฉะนั้นพี่น้องต้องดูว่าระดับน้ำเท่าไหร่ด้วยนะครับ ไม่ใช่ ขึ้นว่าปั๊มสิบสามคิวก็จะได้สิบสามคิวไม่ใช่นะครับ ถ้า ถ้าระดับน้ำต่ำลงไปเยอะมากครับเช่นสิบห้าเมตร น้ำก็จะไม่ได้นะครับสิบเอ็ดคิว อันนี้น้ำสิบเมตรก็เลยได้สิบเอ็ดคิวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่างจะวัดวัด ใช้ถังวัดอีกทีว่า เอามาคำนวณอีกทีว่าสิบเอ็ดคิวจริงไหมนะครับ ก็ เนี่ยครับตู้ควบคุมก็ อยู่ในตำแหน่งที่ เวลาฝนตกมาก็จะไม่โดนครับอันนี้ไม่ใช่ตู้กันน้ำนะครับ ไม่ใช่ตู้กันน้ำนะ ก็ควรจะอยู่ในในร่มที่ที่ พยายามให้มันสูงติดติดกับ แผงนะครับ แล้วช่องช่อง ช่อง ช่องว่างระหว่างแผงจะอยู่คนละที่ครับ กับกับ กล่องควบคุมนะครับเนี่ยนะ พี่ช่างก็จะเผื่อฝนเผื่อฝนตกด้วย ก็จะไม่ไม่โดนกล่องนะครับก็จะใช้ได้นานนะครับ นี่ส่วนปูนนะครับนะฮะ ปูนที่เทลงไปนะครับ ก็จะโค้งด้วยไม่ให้น้ำขังนะครับ น้ำก็จะไม่มีขัง เหล็กก็จะไม่ขึ้นสนิมนะครับ แต่จริงๆเหล็ก ชุบกัลวาไนซ์นะครับก็อาจจะขึ้นสนิมช้านะครับนานนะครับ ที่เห็นนี้พี่ช่างยังไม่เจ็บยังไม่เก็บงานนะครับ ยังไม่เก็บงาน นี่คือ ทำงานลวกๆไปก่อนนะยังยังไม่มาเก็บเดี๋ยวมาเก็บอีกทีนะอ่า รุ่นเชือกฟาง โอเคประมาณนี้กับแดด สิบเอ็ดโมง เดี๋ยว เที่ยงกว่าหรือบ่ายจะอัปเดตใหม่อีกเดี๋ยวอัปเดตตอนเที่ยงอีกโอเค คลิปนี้ รายงานข่าวจบเพียงแค่นี้ ครับ